สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC ฟแฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยเดินตไปนะฮะทุกทกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เข้าตรงๆนะฮะมาข้อบนนะแล้วก็เข้าล่างด้วยนะแต่ที่ผมเน้นให้เน้นตรงๆนะฮะจะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้ก็จะเป็นในเลขนามสัตว์นะฮะก็หลายๆท่านถามในสูตรที่เข้ามานะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันว,ว่าวันที่1เมษาเนี้ย นลจะได้เลขติดตัวไหนนะครับซึ่งในสูตรนี้คล้ายๆกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะแล้วมันก็เข้าเลขเดียวกันนะก็คือเข้าบนเข้าล่างเหมือนกันเข้า5 0ูนย์เข้าสูเหมือนกันจะเป็นในสูตรไหนอ่ะรอติดตามกันแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูใน <c oughs> สูตรเก่าด้วยเนาะม,ม,มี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 สูตรที่เข้าอยู่หกสามเนี่ยก็มีหลายสูตรอยู่นะครับอันนี้เป็นในที่ในสูตร สูตร1นึ่งมินานะครับส่วนนี้ก็เป็นสูตร1 2 8นะฮะเนี่ยก็มา6 3เหมือนกันนะฮะเนี่ยสสูตรนี้มาดูใน2ส,สูตรนี้ด้วยนะครับเนาะก็อาจจะมีอีก2สูตรด้วยนะครับสูตร0ูนนะครับสูตรนี้ก็ในตรงนี้นี่ก็มาเลขเด่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย,ยมาสองแดงวดล่าสุดมา4มา0 แล้วก็มาสูตรอ่ะอาจจะไปบนไปล่างนะครับเนยล่าสุดนี่มาตามในสูตรนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นสูตรสองชุดด้วยนะเนี่ยทั้งก่อนเข้าห้าสี่อยู่แล้วก็ล่าสุเดเนี่ยมันก็อ่ะมันก็ยังมีเลขเลขเด่นสองอยู่เนาะนะครับอืมเนี่ยก็จะมาตามกันนะครับในในล่าสุดแล้วกันนะครับก็ถ้าดูแล้วสองสูตรเนี้ยนะครับเนี่ยเลขเด่น เก้าศูนย์นะผมว่าวัานนี้มีเด่นเก้าเด่นศูนย์เท่าที่ดูมันชนกันงวดก่อนเนี่ยมีสองนะก็มาสองครั้งก่อนสามกับสี่นะก็มาสามสี่ครั้งก่อนก็ชนในศูนย์นะก็มา,ามีศูนย์นะครับนี่เนาะเออเนี่ยก็แสดงว่าเก้ากับศูนย์นะเท่าที่ดูในสองศูนย์นี้แล้วอ่ะมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะ สูตรหนึ่งมีนานะครับก็ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ก็เดี๋ยวสูตรสูตรไหนมันไม่เข้าผมก็ตัดออกเนาะอืมสูตรไหนเข้าก็ก็เก็บไว้นะฮะอ่ะสูตรนี้ก็ในงวดที่แล้วออกไปในที่ในหกสามสามสองนะฮะอืมนั่นแหละนะครับ,รบก็มาดูในล่าสุดนะฮะจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็มาดูขั้นตอนสูตรนะฮะ นี่ขั้นตอนศูตย์เอาผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นในที่ใน7 7 5ด5 6 3 3ห้าเจ็ดห้าหกสามสามสองย่อเอามาทั้งนะครับในรางวันที่1เนานะแล้วก็นะครับในที่ในสองตัวล่างมาด้วยนะครับห3สาหาในที่นในหลักสิบนะฮะหาในหลักสิบแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะค,คูณด้วยห้า 1คูณ5ใยบนคูณ3นะฮะ10ล่างคูณ2ร่างคูณ2นะครับ7 5 3 15 3 5เป็นอ่า7 5 3 15 3 5เป็น15นะครับ3 2เป็น6 2 2เป็น4นะฮะ5บวก5เป็น10เนาะ6บวกกันกับ4เป็น0ก็เหลือ5นะฮะเหลือ5ในตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มแต้มลดแต้มนะเพิ่มไปเป็น6ลดแต้มมาเป็น5อ่าลดแต้มมาเป็น4 4 5 6ส่วนในห,หลักหน่วยนะก็ หลักพันเนาะอะก็เอาในหลักร้อยนะครับหลักร้อยเป็น9หลักสิบล่างเป็น9ก้านะเก้าห้าเป็น4ี่สิบห้าสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะจับบวกกันก็เป็นที่ในสองราแต้มไปเป็นหนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งสองนะครับสี 4, 5, 6, 1, ่ห้าหกหนึ่งสองอ่านี่ล่าสุดจะเข้าอีกไหมเน่ยวันนี้ไม่เข้าเนอะเนี่ยหรือจะมาดูในสูตรนี้นะครับ เพราะว่ามันมันชนกันเนาะในที่ในหกสามนะเลขออกหกสามสามสองชนกันในที่ในหกสามนะฮะส่วนในสูตรนี้นะฮะ<ม>สูตรหนึ่งสองสามอ่าบางท่านบอกคือหลายสูตรแท้นะครับเนาะอ่ะก็เดี๋ยวมีชุดสรุปให้นะครับเนาะม,มีหลายสูตรเดี๋ยวมีชุดสรุปให้นะฮะ<ม>ก็ชุดสรุปเนาะเสียดายนะก็ก็เลขปิีนก็มาทั้งบนทนั้งล่างอยู่เนาะ เน้น3บนเน้น2ล่างเนาะเลขวิ่งเนี่ยใครนําไปรูดไปวิ่งนี่ก็ได้เฮกันเด้งๆกันเลยนะอ่ะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะอ่ารวมบุญสร้างนะครับหลังคาใหม่เนาะหลังคาเก่าบวกกินนะฮะส่วนนะครับในสูตรนี้ก็นําในหลักหน่วยบนเนาะคูณด้วยเลขคงที่5 10สิบล่างคูณ5หน่วยล่างคูณ5กับ8 3 5เป็น15 3 9เป็น27 สอเป็น10บนะฮะแปดสเป็น16จับบวกกัน5บวกกันกับ7เป็น2อบวกกันกับหกได้8เพิ่มลดเนาะเป็นเจ็หลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักแสนหลักหมนะื่นเจ็ดเนาะเจปเป็น5้าสินะฮะเก้าหเป็น45จับบวกกันได้1ส่วนบแบบเพิ่มลดอ่า โอเคนะสูตรนี้นะครับได้หลักสิบเป็นเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยก็จะได้ที่ในศูนย์หนึ่งสองอ่ะนี่แหละนะครับงวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วสองสูตรนี้ชนกันนะในที่ในหกสามแต่ล่าสุดไม่ชนกันเลยเนาะอืมแต่นั่นแหละนะมันก็ยังมาในเด่นหนึ่งหนึ่งสองเนาะชนกันเนี่ย อ่าครั้งนี้ชนกันในหนึ่งหนึ่งอ๋ออ่าโอเคนะครับเนาะก็เนี่ยทั้งสองสูตรนะฮะถ้ามาจับคู่นะอืมจับคู่อ่ะในแต่ละสูตรนะฮะสูตรหนึ่งสองปดนะสูตรนี้เข้าหกสูตรนี้เข้าหกสามเนาะอ่าล่าสุดก็จะเป็นนี้ทียเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง 7 2 80 8 1 82 9 9นะครับ90 91ศูนะครับสูมีนานะครับสูตรนี้ก็งวดที่แล้วก็ให้มา36นะครับสูตรนมีนานะครับล่าสุดนะฮก็จะเป็นที่ใน4ี่2น4 52 6 5นะครับแล้วก็6 2นะครับ แล้วก็อีกใน2สูตรนะครับอีกใน2สูตรสูตรนี้เป็นสองชุดนะอก็ลงมา3สี่งวดแล้วนะไม่เข้าตัวเด่นก็ยังมาอยู่เนาะล่าสุด3 9 0นะผมว่ามีแน่นอน390 2ชุดนะฮะสูตรนี้ก็ได้3 3930มะมนย์ะก็ติดเด่น390แล้วกันในวันนี้ต่อไปเป็นสูตร0 0นยนะฮะศูตร0 0ย่ะ ก็54นี่มาอยู่เนาะที่ออก54แล้วก็ล่าสุดนี่ไม่เข้านะแต่ไม่เข้าในตัวเด่น3ตัวนี้เนาะติดมาแน่แน่นอนฮะล่าสุดก็789นะครับหลายๆสูตรนะให้สูตรนี้เป็นสูตร0 0นนะฮะจับคู่เป็น97 98 99 07 08นแะฮะแล้วก็09 เลขนี้ก็เป็นในสูตรทั้งหมดนะฮะสำหรับในสูตร2ตัวต่อไปนะฮะ,ะหลายๆท่านที่รอคอยนะครับก็จะเป็นในเลขหามสั์นะฮะอ่ะวันที่แล้วก็มาทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะครับล่าสุดนะ,ะก็ผลที่ออกเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่ใน5 6 3 3 2นํานะฮะในที่ใน2ตัวจะบวกกันนะครับ6บวกกันกับ3เป็น9นะ,ะเอาหลัก10มาก็คือ3 นะครับจับอยู่ในแถวนะครับ9 3้าานะอยู่ในแถว9 3นี่เลยนะครับซึ่งนี่อ่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันแคปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาจับให้ตรงตรงเพราะว่ามัน <c oughs> มันมักจะมาตัวตัวกลับเนาะอ่ะเน้นบนอีกแล้วกันนะครับนะเน้นบนนะก็จะมีในชี้ในศูนย์ศูน่งศูนย์ห้าศูนย์เ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งสองห้าสองเก้าก็มันเยอะนะอืมถ้ามันเยอะก็ไปเลือกเอาตัวเด่นมานะครับาะอสักตัวแล้วกันนะอืมก็เหมือนนิงว่าที่แล้วบางท่านก็ชอบ3ามนะอ่าเน้นเน้นแต่ในชุดที่มีสามนะครับาะอสีเลือกเอาเด้อนะครับค้นที่ถือสื้อตัวไรกก็ถินะครับ ผมก็ไม่รู้ลรงงานาเนาะว่ามันจะออกตัวไหนครับถ้าผมรู้นี่ผมไม่บอกซ้านะครับเนาะนะถ้ารู้ลรงงานาว่าเลขตัวจะออกตัวไหนผมไม่บอกซ้านะครับ <c oughs> ก็นั่นแหละนะเอาไปดูเพียงแนวทางนะครับจากสาตินะอืมจากที่ในสูตรที่มันให้มาหลายๆสูตรคล้ายๆกันนะครับอ,อ่ะโอเคนะครับนี่แหละบนตรงๆซื้อไปตรงๆ นะครับก็ถ้ามันเยอะไปนะฮะถ้าเยอะไปถ้าเกิดว่าชอบในเด่นหนึ่งก็เอาชุดแค่เด่นหนึ่งซื้อไปตรงตรงในบนนะครับถ้าเกิดว่าชอบในที่ในเด่นสีอ่ะจะคิดว่ามันจะมาสีึนวันนี้มีไม่กี่คู่สีหนึ่งสีห้าสีเก้านะครับเนาะถ้าชอบศูนย์คิดว่าศูนย์จะมาแล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้านี่ยก็ซื้อไปตรงๆนะฮะก็ขอให้ถูกอีก โชคดีกันอีกแล้วกันนะครับอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับรสำหรับในที่ใน6-3สตรงๆอ่ะเน้นบนนะก็มาในล่างด้วย2-3นะครับก่อนหน้านี้เข้าไหมก่อนหน้านี้ก็เข้านะสติยาวนานอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าไปดูใน9-2-9-3นะในแถว9-3เหมือนกัน ในแถวเก้าเหมือนกันมีที่ใกล้เคียงไหม9392แถว92หมอก0ูนย์เ5้าห้าหนกอึนะก็มาบุนมาล่างเหมือนกันเนาะที่92้มีเก้ใกล้เคียงกันนะครับนี่แหละนะสูตรนี้นะครับอ่ะก็ขอให้ถูกอีกหรืออาจจะลํำไปปิดเียบกันแนบะกับในสูตร นี่อ่ะนั่นแหละนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับอยากได้สูตรหกตัวตรงตรงสามตัวตรงตรงนะฮะก็พยายามดูนะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาก็ไม่เข้าใจงงสูตรนะครับนะอ่าเดี๋ยวจะงงเนี่ยต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ